จงขอ แล้วจะได้ จงหา แล้วคุณจะพบ จงเคาะ แล้วประตูจะเปิด ให้แก่คุณ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ด จะสำเร็จในชีวิตของคุณตั้งแต่วินาทีนี้ ตลอดจนวันตาย ในนามพระเยซู วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆในชีวิตของผม ให้กับทุกๆคนได้ฟัง เกี่ยวกับการขอจากพระเจ้า ปฏิเสธไม่ได้ว่า พวกเราชาวคริสเตียนหรือเหล่าผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราร้องขอพระพรจากพระเจ้า ทุกวันเวลา เราขอทุกอย่าง แต่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง และวันนี้ผมจะมาแบ่งปันสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนผมสำแดงให้กับผม และบอกให้ผมทำ และผมก็ทำมาหลายปี ให้กับทุกๆคนได้ฟัง อธิษฐานขออย่างไรให้พระเจ้าทรงเงี่ยพระกรของพระองค์มาฟังทุกครั้ง และขออย่างไร ให้ได้รับพระพรจากพระเจ้า ทุกครั้งไป เมื่อคุณร้องขอบางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้า ขอให้คุณ โฟกัสไปที่ตัวของพระเจ้า ไม่ใช่ของที่คุณขอจากพระเจ้า เพราะพระองค์คือผู้ที่จะประทานของสิ่งนั้นให้กับคุณ นี่เป็นจุดสำคัญมากๆสำหรับการขอในองค์พระผู้เป็นเจ้า หลายคนขอพระพรจากพระเจ้าและทุ่มพลังงานความเชื่อสายตา แรงกายแรงใจทั้งหมด ไปกับสิ่งของที่เขาร้องขอกับพระเจ้า เขาจึงไม่ได้ และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แน่นอน เมื่อคุณขอพระพรบางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้าแล้ว อย่าลืมที่จะขอสติปัญญา ในการบริหารจัดการพระพรตรงนั้น ในชีวิตของคุณด้วย เพราะถ้าพระเจ้าประทานพระพรมากมายให้กับคุณ แต่คุณไม่ได้มีสติปัญญาจากพระเจ้าในการบริหารพระพรส่วนนั้น พระพรของพระองค์ก็สูญเปล่า ฉะนั้น เมื่อขอพระพรแล้ว จงขอสติปัญญาในการบริหารจัดการพระพรตรงนี้ในชีวิตของคุณด้วย เมื่อคุณมีสติปัญญาในการบริหารจัดการพระพรตรงนั้น พระเจ้าจะทรงเชื่อใจคุณ ไว้วางใจคุณ เพราะพระองค์รู้ว่าเมื่อพระองค์อวยพรสู่ชีวิตของคุณแล้ว คุณจะสามารถบริหารจัดการพระพรตรงนั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์แน่นอน คุณจะกลายเป็นแหล่งแห่งพระพรของพระเจ้าแน่นอน และคุณจะกลายเป็นท่อพระพรของพระเจ้าแน่นอน พระเจ้าจะอวยพรผ่านชีวิตของคุณและพระองค์รู้แน่นอนว่า คุณจะส่งต่อพระพรเหล่านั้นไปสู่ผู้คนอีกมากมายที่อยู่รอบข้างคุณ โดยไม่กักเก็บไว้กับตัวคุณเอง ของกินไม่กินเน่า ของเล่าไม่เล่าลือ ฉะนั้น เมื่อคุณกล้าขอจากพระเจ้า พระองค์ไม่ได้ใจร้าย พระองค์กล้าที่จะให้คุณ เมื่อคุณกล้าที่จะหาด้วยสุดกำลังของคุณ พระองค์จะทรงเปิดเผยให้กับคุณได้เห็นกับตาคุณ จับกับมือของคุณ เมื่อคุณกล้าเคาะประตูบานนั้น พระองค์จะทรงมอบกุญแจให้กับคุณไขประตูบานนั้น และหลังประตูบานนั้น จะมีทุกสิ่งที่คุณปรารถนาและร้องขอ ผมขออวยพรคุณตรงนี้ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ดจะสำเร็จในชีวิตของคุณตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เมื่อคุณขออะไรจากพระเจ้าคุณจะได้สิ่งนั้น ได้ตามใจปรารถนาของคุณทุกอย่าง เพราะนี่คือคำสัญญาของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับชีวิตของพวกเรา กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ฉะนั้นพูดออกมาจากใจของคุณ ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ กลั่นออกมาจากใจของคุณ รู้สึกอย่างไร อยากได้แบบไหน ไม่ต้องพูดตามคนอื่นเขา ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมานินทาคุณ สนใจพระเนตรพระกรรณของพระบิดาผู้เดียวเพียงพอแล้ว ไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ จงพูดอธิษฐานขอในแบบที่คุณเป็นคุณ จริงใจจริงจัง เพราะนี่คือคำอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุด และอย่าลืม โฟกัสไปที่ตัวเจ้าของพระพรที่คุณไปร้องขอ ไม่ใช่โฟกัสไปที่ของที่คุณอยากจะได้ ขอพระเยซูคริสต์เจ้า เปิดหูตาใจฝ่ายจิตวิญญาณของคุณ ให้กว้างที่สุด ให้ชีวิตของคุณ เป็นท่อพระพร ของพระเจ้า ที่จะส่งต่อและไหลผ่านพระพรของพระเจ้า ไปสู่ชีวิตของผู้อื่นอีกมากมาย จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะ แล้วประตูบานนั้นจะเปิดให้แก่คุณ อาเมน